สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราจะมารีวิวตัวอุปกรณ์สวมใส่จาก Eden Group นะครับ มีการอัปเดตเข้ามาใหม่ จะมีอุปกรณ์สวมใส่เพิ่มขึ้นมานะครับ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งร้อยจนถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนั้นสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ จะขอให้ช่วยกันกดติดตามช่องให้นิดนึงนะครับ ช่องจะได้เติบโตยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากตอนนี้ผมอยู่ที่ห้อง Eden Group นะครับ เราก็ไปด้าน บนนี้นะครับพอเข้าวาร์ปมาแล้วนะครับ เราก็ไปทางด้านขวานี้ทีนึงนะครับ เราก็จะมาถึงตัว เอ็น พี ซี สำหรับแลกตัวอุปกรณ์สวมใส่อันใหม่แล้วนะครับ เอ็น พี ซี มีชื่อว่า Emil Manager นะครับ ให้เราคลิกดูนะครับ เราก็จะพูดถึงตัว Eden Group Coin นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญของ Eden Group นะครับ เราก็กด next ไปนะครับ ทีนี้ก็จะมีให้ดูนะครับ อุปกรณ์สวมใส่เลเวลร้อย ร้อยสิบห้า ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบห้า ไปจนถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการได้มาของอุปกรณ์ต่างๆกันนะครับ เริ่มที่เลเวลร้อยนะครับ เลเวลร้อยนั้นชุดจะใช้ ยี่สิบ เหรียญนะครับ หมวกใช้ เจ็ดสิบ ผ้าคลุมใช้ สามสิบ และก็ที่เหลือจะใช้ทั้งหมด ยี่สิบ เหรียญนะครับ ในการแลก เราก็ขอข้ามมาดูที่เซตหนึ่งร้อยเลยนะครับ ชุดใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หมวกใช้ หกร้อย ผ้าคลุมใช้ สามร้อย แล้วก็ที่เหลือก็ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ คราวนี้เราก็จะมาดูวิธีการหาตัวเหรียญอีเดนนะครับ ที่บรรทัดสุดท้ายนะครับ จะมีรายละเอียดบอกนะครับ ก็คือทำได้จาก quest นะครับ นั่นหมายความว่าทำ quest บอร์ดอีเดนก็จะได้เหรียญอีเดน coin มานะครับ แต่มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับ ก็คือ ดูตรงนี้นะครับ วัตถุดิบและอาหาร วัตถุดิบอาหารและอื่นๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะระบุเลยเลยนะครับว่า ไอเทมแต่ละชิ้นสามารถแลกเหรียญ Eden Coin ได้เท่าไหร่บ้างนะครับ คราวนี้เรามาดูคุณสมบัติของตัวชุดกันบ้างนะครับ ที่เลเวลร้อยนะครับ ก็คือชุดจะเป็น All Status บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็บวก Max เอช พี เจ็ดร้อย Max เอช พี หนึ่งร้อย แล้วก็ เอ็ม เดฟ เจ็ด นะครับ สำหรับหมวกนะครับ ก็คือจะมีโอกาสได้ Attack สิบห้า หรือ M Attack สิบห้า ในเป็นระยะเวลา ห้า วินะครับ และถ้าเกิดอัพอัปเกรดนะครับ หรือตีบวกจนถึงบวกเจ็ดขึ้นไปก็จะได้ Attack สิบ กับ M Attack สิบ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดบวกเก้าก็จะได้ All Status หนึ่งนะครับ บวกสิบสองก็จะฟื้นฟู เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สิบ วินาทีนะครับ คราวนี้เป็นผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมก็จะป้องกันธาตุ neutral สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟรี สิบสอง นะครับ แล้วก็เมื่ออัปเกรดถึงขั้น เจ็ด นะครับ ก็จะเพิ่ม Perfect Dodge สอง แล้วก็บวก Max เอช พี อีก ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอัปเกรดถึงขั้น เก้า ขึ้นไปนะครับ ก็จะป้องกันธาตุทั้งหมด ยกเว้น Neutral สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม Max เอช พี อีก ห้าร้อย นะครับ ทีนี้มาดูกันที่รองเท้ากันบ้างนะครับ เพิ่ม All Status หนึ่ง นะครับ ความเร็วในการฟื้นฟู เอช พี สามสิบ แล้วก็ความเร็วในการฟื้นฟู เอช พี สิบสี่ นะครับ โดยรวมแล้วผมถือว่า ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ฟรีนะครับ คราวนี้เรามาดูกันที่เครื่องประดับกันบ้างนะครับ เครื่องประดับที่เลเวลร้อยนะครับ จะได้ อันนี้เป็นตัว Set Attack นะครับ ก็จะได้ Attack มา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อใส่ร่วมกับ Necklace นะครับ หรือสร้อยนะครับ ก็จะเพิ่มความเร็วโจมตี สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพิษบวกสี่ หรือเพิ่มแม่นบวกสี่นะครับ นี้เรามาดูขอข้ามมาดูที่คุณสมบัติสร้อยก่อนนะครับ สร้อย เอ ที เค ก็จะก็จะเพิ่ม Strength หนึ่งนะครับ เรากลับไปดูคุณสมบัติเซตกันต่อนะครับ เมื่อติดตั้งร่วมกับ Necklace แล้วก็ตัว ยูนิฟอร์มนะครับ ก็คือใส่สร้อยแล้วก็เสื้อด้วยนะครับ จะได้ Attack มา ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ป้องกันโจมตีธาตุทั้งหมด ยกเว้น Neutral เพิ่มขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เรามาดูเซตต่อมากันนะครับ เป็นอันนี้เซต Magician ก็คือเป็นเซตของสายเวทนะครับ หรือเพิ่มเซตเพิ่ม M Attack นะครับ คุณสมบัติก็คือเพิ่ม M Attack สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดลดระยะเวลาไล่ skill สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด skill delay สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ใส่เพิ่มใส่ร่วมกับยูนิฟอร์มก็จะเพิ่ม M Attack ยี่สิบ นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเหมือนกับเซต Attack นะครับ ต่อมาเป็นเซต Dex นะครับ เซต Dex ก็จะเพิ่มโจมตีกายภาพระยะไกล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็จะเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นตัวสร้อยก็จะเพิ่ม Dex หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Recovery Eden Group Ring นะครับ ตัวแหวนนะครับก็จะเพิ่ม อัตราการ heal สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ลดระยะเวลาไล่ skill สาม แล้วก็ลด delay สาม นะครับ แล้วก็อันนี้เพิ่ม M Attack แล้วก็ ที่เหลือก็เหมือนกันนะครับ ส่วนสร้อยก็จะเป็นเพิ่มวิทหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะขอข้ามไปดูที่ตัว เซตหนึ่งร้อยหกสิบเลยนะครับ จะให้ดูความดีความสุดยอดของเซตนะครับ ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ เริ่มจากชุดนะครับ เพิ่ม All Status สองนะครับ เพิ่ม Max เอช พี หนึ่งพันห้าร้อย เพิ่ม Max เอช พี หนึ่งร้อยห้าสิบ เพิ่ม M Def สิบห้า นะครับ แล้วก็ ป้องกันโจมตีธาตุทั้งหมด ยกเว้น Neutral ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูที่หมวกกันบ้างนะครับ หมวกก็จะเพิ่ม Attack หรือ M Attack นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สามสิบ นะครับ เป็นระยะเวลา ห้า วิ แล้วก็อัปเกรดบวกเจ็ดนะครับ ก็จะได้ Attack สิบห้า M Attack อีก สิบห้า นะครับ แล้วก็บวกเก้าก็จะได้เป็น All Status สอง นะครับ เมื่ออัปเกรดถึงขั้น สิบสอง ก็จะฟื้นฟู เอช พี สองเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ ทุก สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุก สิบ วินาทีเหมือนกันนะครับ ผ้าคลุมครับ ผ้าคลุมก็จะป้องกันธาตุทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฟรี สิบสอง นะครับ Max เอช พี พันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ Perfect Dodge สอง นะครับ ถ้าบวกเจ็ดก็จะป้องกันธาตุ Neutral ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกเก้าก็จะสามารถกริด ดูไม่ผิดนะครับ ใช้ skill กริดได้นะครับ มาดูที่รองเท้ากันบ้างนะครับ รองเท้าก็จะเพิ่ม All Status สอง นะครับ ความเร็วในการฟื้นฟู เอช พี สี่สิบ นะครับ ความเร็วในการฟื้นฟู เอช พี ยี่สิบ โอ้ อันนี้ฟื้นเยอะมากนะครับ แล้วก็ปริมาณการใช้ เอช พี ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฉพาะชุดเซตรวมๆก็ถือว่าโหดีมากเลยนะครับ โดยเฉพาะตัวผ้าคลุมนะครับ มี skill กริดให้ด้วย ถือว่าสุดยอดเลยครับ ทีนี้ต่อมาเรามาดูที่เครื่องประดับกันบ้างนะครับ อันนี้เซต Attack นะครับ ก็คือเพิ่ม Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สามารถใช้ skill Heal Level หนึ่งได้นะครับ แล้วก็เมื่อใส่ร่วมกับ Necklace แล้วก็ Boot นะครับ เพิ่มความเร็วโจมตี สิบ เพิ่ม Hit สิบ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ได้รับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้นี่ตีเร็วขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ แล้วก็มีเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้ด้วยนะครับ โอ้อันนี้ดีเลยครับ แล้วก็เมื่อใส่ร่วมกับ Necklace แล้วก็ตัวยูนิฟอร์มนะครับ หรือชุดนะครับ ก็จะเพิ่ม Attack มา ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ป้องกันการโจมตีธาตุทั้งหมด ยกเว้น Neutral ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี อีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใส่ สาม ชิ้นก็ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สำหรับใครต้องการเอาไปเก็บเลเวลก็ใส่เซตนี้ได้นะครับ ได้มา สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ทีนี้เรามาดูกันที่สร้อยนะครับ สร้อยธรรมดาจะเพิ่ม Strength สี่ แล้วก็เอาใช้ skill teleport ได้ด้วยนะครับ สุดยอดเลยครับ ทีนี้เรามาดูของตัวสายเวทกันบ้างนะครับ เพิ่ม M Attack ห้า แล้วก็ใส่ร่วมกับ Boots ก็จะได้ลดเวลาไล่ skill แปด ลด skill delay แปด แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี สอง นะครับ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือคุณสมบัติเหมือนกับ Set Attack นะครับ ใส่ร่วมใส่ร่วมกับเสื้อก็จะได้ M Attack เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ป้องกันการโจมตีธาตุทั้งหมดยกเว้น Neutral อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คุณสมบัติเหมือนกับ Set Attack นะครับ มาดูที่สร้อยนะครับ ก็ได้ Int สี่ แล้วก็ Teleport ได้นะครับ อันนี้เป็นเซต Dex นะครับ เซต Dex ก็คือเพิ่มการโจมตีกายภาพระยะไกล สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นสายของตัวนักธนูกับตัว อ่า ตัว Rebel แล้วก็ตัว Rogue สายธนูนะครับ เมื่อใส่ร่วมกับบูทนะครับ เพิ่มความเร็วโจมตี สิบ แล้วก็ฮิต สิบ ได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ด้วยนะครับ ทีนี้ option ข้างล่างก็จะเหมือนกับเซตอื่นๆนะครับ สร้อยก็เพิ่ม Dex สี่ แล้วก็ teleport ได้นะครับ ต่อมาเรามาดูเซตสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นเซต heal นะครับ ก็ heal แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้ heal เลเวลหนึ่งได้นะครับ ลดเวลาไล่ skill แปด ลด delay แปด แล้วก็เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี สอง นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับ เซตนี้ก็คือใส่ร่วมกับบูทนะครับ ถ้าใส่ร่วมกับเสื้อนะครับ ก็จะได้ M Attack มาอีก ห้าสิบ นะครับ แล้วที่เหลือก็จะเหมือนกันนะครับ กับเซตทั่วๆไปนะครับ อันสุดท้ายก็คือสร้อยอันนี้คือเพิ่มวิทนะครับ แล้วก็ใช้ teleport ได้นะครับ สรุปโดยภาพรวมนะครับ Eden Set หนึ่งร้อยหกสิบ เฮด ผมว่าดีมากเลยนะครับ มีทั้งเดินเร็วนะครับ teleport ได้ มีกรีด ผมว่าสุดยอดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าสายฟรีก็สามารถเอาเหรียญ Eden Coin มาแลกกันได้นะครับ ผมว่าดีมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวตัวอุปกรณ์สวมใส่แล้วก็เครื่องประดับของเซต Eden ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ